NTT Data IOMC ร่วมกับ House of M เปิดตัว สาม โซลูชันอัจฉริยะสุดเจ๋งก้าวล้ำนวัตกรรม บริษัท NTT Data IOMC NTT Data Institute of Management Consulting ผู้นำธุรกิจด้านให้คำปรึกษา และจัดการธุรกิจด้วยเทคโนโลยีโซลูชันแบบครบวงจร ร่วมกับบริษัท เฮาส์ออฟเอ็ม จำกัด พันธมิตรที่ได้รับเลือกในประเทศไทย จัดงานแถลงข่าว NTT Data Institute of Management Consulting NTT Data IOMC Open House Design for Future เพื่อเปิดตัวนวัตกรรมและโซลูชันจากประเทศญี่ปุ่น ให้หน่วยงานภาคธุรกิจ เอกชน และอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในยุค Next Normal ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม สร้างมูลค่าให้กับสินค้าและบริการของลูกค้าในประเทศไทย และอาเซียนก้าวสู่ระดับสากล
ก็วันนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่สื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายได้ให้โอกาสทาง NTT Data IOMC นะครับมาพูดถึงวิสัยทัศน์แล้วก็มาพูดถึง โซลูชันต่างๆ ที่เรานำมาให้มาเสนอให้กับทางลูกค้าของเราในประเทศไทยนะครับผมก็จะมีเรื่องของตัวตัว Supply Demand Optimization นะครับแล้วก็
Supply Chain
Venture Builder แล้วก็ในเรื่องของตัว เจ ซี เอ็ม นะครับผมก็อยากขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนให้เกียรติมาวันนี้นะครับผม
เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ทางบริษัท House of M นะฮะได้ร่วมกับทางบริษัท NTT Data IOMC ในการแต่งตั้งให้ให้เป็นบริษัท Selected Partner ในประเทศไทยและ Southeast Asia หรืออาเซียนนั่นเอง เรามองว่าการนำ Solution ทั้ง สาม Solution นี้มาในประเทศไทยจะช่วยตอบรับ และช่วยพัฒนาธุรกิจในประเทศไทยให้มีความยั่งยืน และสร้างความมั่นคงต่อธุรกิจนั้นๆครับ
อันตัวแรกนะครับผมคือตัว Supply Demand Chain Optimization เนี่ยเรามองว่าเอ่อมันสามารถที่จะใช้ได้กับหลายธุรกิจเลยนะครับ มันช่วยให้เขาสามารถที่จะตอบสนอง supply เอ่อ demand ของตลาดได้ โดยที่เขาสามารถที่จะผลิตให้ถูกต้องนะครับผมเราบอกได้เขาว่าเออมันต้องผลิตยังไงผลิตให้กับใครนะครับแล้วก็ผลิตแบบไหนถึงจะตอบโจทย์กับตลาดนั่นเองนะครับตัวที่สองก็คือเรื่อง Venture Builder เรามองว่าเรามาช่วย Startup ครับตอนนี้สตาร์ทอัพเราเราเชื่อว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับเราเชื่อเราจริงๆไม่เชื่ออย่างเดียวผมเห็นแล้วครับเพราะผมอยู่ในวงการนี้มาสักพักแล้วเนี่ยสตาร์ทอัพบางตัวนี้อาจจะตายจากไปเลยด้วยซ้ำนะครับเรามาช่วยว่าเราจะสร้างโซลูชันใหม่เราบอกคุณว่าคุณต้องสร้างยังไง ดูจากตลาดต้องการยังไงอะไรนะครับผมเราก็จะช่วยเขาสร้างตรงนี้แล้วก็ช่วยเขาสเกลด้วยในอนาคต สุดท้ายเรื่อง เจ ซี เอ็ม นะครับ ทุกวันนี้พลังงานอย่างที่คุณดรแอมพูดไปแล้วนะครับผมพลังงานกำลังเปลี่ยนแปลงครับ เรากำลัง จุดในจุดที่ว่า solar wind energy เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเองก็มีนะครับ ทุนจากญี่ปุ่นเองก็มีนะครับ เราสามารถที่จะช่วยบริษัทเหล่านี้ได้นะครับในการ funding นะครับ แล้วก็เอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้นะครับผม
เรามีความตั้งใจที่ หากลูกค้ามีความสนใจสามารถที่จะติดต่อเรามาเราพร้อมที่จะ test พี โอ ซี หรือว่าจะพร้อมที่จะให้ลูกค้าได้ลอง demo ไม่ว่าจะเป็น Product Supply and Demand Optimization หรือว่าจะเป็น Venture Venture Win
Venture Builder
Venture Builder แล้วก็ในเรื่องของ เจ ซี เอ็ม นะฮะจากประสบการณ์และการทำงานของเรากับ NTT ที่ผ่านมาทั้งหมด เรากล้าที่จะตอบได้ได้ว่าทางเรามีความเชื่อมั่นในการส่งมอบงานในการ Delivery งานและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ก็อยากจะบอกว่าเชื่อมั่นครับผมทางทาง NTT Data IOMC เรา มั่นใจว่าเราช่วยคุณได้นะครับผม ลองติดต่อเข้ามาครับ เราจะยินดีที่เข้าไปคุยแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เรายินดีที่จะ ยินดีที่จะช่วยคุณก้าวสู่โลกอนาคต หรือว่าเรียกว่า next normal นั่นเองนะครับผม
สามารถติดต่อเราผ่านอีเมล House of M หรืออีเมลของทาง NTT Data IOMC ได้เลยนะฮะในเราจะแนบลิงก์ไว้ให้รวมถึงข้อมูลของลูกค้าที่ต้องการว่า สินค้าแต่ละ Product Solution ของเรามีอะไรบ้างนะครับ